สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินันนิยันตังครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด หน่วยการเรียนรู้เรื่องผักผลไม้ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผักผลไม้นะคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ผักและผลไม้ถือว่าเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่สามารถนำมารับประทานกันแบบสดๆนำมาทำให้เป็นอาหารว่าง หรือนำมาเป็นของหวานนะคะ หรือทำเป็นเครื่องดื่มแก้กระหายได้หลายชนิดนะคะเด็กๆ ผักและผลไม้นะคะ จะมีลักษณะรูปร่างและสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นผักกาดมีลักษณะปลียาวรี กาบสีขาว ใบสีเหลืองอ่อนหรือสีเขียวอ่อนนะคะ หยักงอซ้อนกันเป็นกอแน่นใบค่ะ หอมหัวใหญ่เป็นผักหัวที่มีหลายขนาดนะคะ เนื้อเป็นวงซ้อนกันเป็นชั้นๆนะคะมะเขือเทศนะคะ มีหลายพันธุ์นะคะ หลายสีสันหลายขนาดนะคะ มะเขือเทศเมื่อผลดิบนะคะ จะมีเปลือกเป็นสีเขียว และเมื่อผลสุกแล้ว ผิวเปลือกก็จะเป็นสีแดงค่ะแตงกวานะคะ จะมีรูปทรงกระบอกนะคะ แล้วก็มีสีเขียวนะคะและชนิดก็จะมีรสชาติเปรี้ยว รสชาติเผ็ด รสชาติฝาด และรสชาติขมนะคะ รสชาติเปรี้ยวอย่างเช่นมะนาว ใบชะมวงนะคะ ผักที่มีรสชาติเผ็ดนะคะ อย่างเช่นพริก ขิง ข่า ตะไคร้ กระเทียม หัวหอมแดงค่ะ ผักที่มีรสชาติฝาดนะคะ อย่างเช่นดอกแครค่ะ แล้วก็ยอดกระถินนะคะ ผักที่มีรสชาติขมนะคะ อย่างเช่นสะเดา มะระ ชะอมค่ะ ส่วนผลไม้นะคะก็จะมีลักษณะรูปร่างและสีที่แตกต่างกันรสชาติก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ อย่างเช่นกล้วยน้ำว้านะคะ ผลอ่อนมีลักษณะเปลือกผลสีเขียว และเป็นเหลี่ยมนะคะ ผลหามจะมีเหลี่ยมน้อยหรืออวบกลมนะคะ ไม่มีเหลี่ยมนะคะ และจะมีสีเขียวอมเทา ส่วนผลสุกนะคะ เปลือกผลจะค่อยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ เนื้อกล้วยที่ถัดจากเปลือกผลเมื่อยังอ่อนจะมีสีขาว เนื้อแน่นเหนียวนะคะ แต่ถ้าหากสุกแล้วจะมีสีเหลืองอ่อน เนื้อสุกจะมีลักษณะอ่อนนุ่มนะคะเด็กๆ รสชาติก็จะหวานนะคะ ทุเรียนค่ะ ก็จะมีผลลักษณะเป็นรูปทรงรีและทรงกลมนะคะ รอบๆผลทุเรียนนะคะ ก็จะมีเปลือกทุเรียนมีหนามแหลมนะคะ เมื่อผลแก่ก็จะมีสีเขียวนะคะ เมื่อสุกแล้วก็จะมีสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ด้านในนะคะก็จะนิ่มนะคะ กึ่งอ่อนกึ่งแข็ง มีรสหวานค่ะ เงาะนะคะ มีลักษณะผลโดยทั่วไปจะมีผลกลมรีนะคะ เปลือกผลอ่อนมีสีเขียวนะคะ และผลแก่มีสีแดง และมีเส้นขนสีแดงรอบๆผลนะคะ ในผลเนื้อจะมีลักษณะเป็นสีขาวนะคะ และมีรสชาติหวานค่ะ องุ่นนะคะเด็กๆ เป็นผลเดี่ยวที่ออกเป็นพวงนะคะ ผลย่อยรูปกลมรีและฉ่ำน้ำนะคะ ผลมีสีเขียว สีม่วงแดง และม่วงดำนะคะ แล้วแต่พันธุ์นะคะเด็กๆ รสชาติมีรสชาติหวานค่ะ ผลไม้ก็มีวิตามินมากมายมีประโยชน์ต่อสุขภาพเช่นเดียวกันกับผักนะคะ ซึ่งเราสามารถนำผักและผลไม้ นอกจากนำไปประกอบอาหารแล้วเรายังมาทำน้ำปั่นผักผลไม้ได้ด้วยนะคะเด็กๆนะคะ อย่างเช่นแตงโมเราก็จะนำมาปั่นเป็นน้ำแตงโมปั่นนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆที่เรานำมาปั่นได้ด้วยค่ะเด็กๆและแครอทเราก็สามารถนำมาปั่นเป็นน้ำผักได้นะคะ ก็จะกลายเป็นน้ำแครอทปั่นค่ะ ที่ได้จากการดื่มน้ำผักผลไม้นะคะ จะช่วยให้เราได้วิตามินต่างๆ อย่างเช่น วิตามินซี วิตามินอี วิตามินเอนะคะ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ผิวพรรณภายนอกดูเปล่งปลั่งเป็นธรรมชาติค่ะเด็กๆก่อนที่เด็กๆจะรับประทานผักหรือว่าผลไม้นะคะ เด็กๆควรที่จะนำผักและผลไม้นะคะ ไปล้างทำความสะอาดนะคะ เพื่อล้างสารเคมีและสิ่งสกปรกที่ตกค้างในผักและผลไม้ของเรานะคะ ก่อนที่จะนำไปรับประทานค่ะเด็กๆ ฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ Banana แปลว่ากล้วยค่ะ Watermelon แปลว่า แตงโมค่ะ Durian แปลว่า ทุเรียนค่ะ Fruit แปลว่าผลไม้ค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับผักผลไม้ไปแล้ว เด็กๆต้องรับประทานผักผลไม้เยอะๆนะคะ เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ